พร้อม พร้อมมาตวิน
พระองค์ท่านมัสวินเฮ้ย
อย่าอย่าตามกูมาพร้อมเอา
ไปเร็วไปก่อน
เนื้อคู่เขามาอยู่ตรงนี้แล้ว
เอาไงอ่ะ ถามไหม มึงเอาไงกับกู
เอา
มึงวิ่งหนีกูมาทำเพื่ออะไร
หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว
เออ
โอ้มึงอะน่าเกลียดกว่ากูอีก
อย่าเข้ามานะกูกลัวมึง
โอ้กลัวกลัวทำกลัวมึงกลัวหน้าตัวเองดีกว่านะแม่งเหมือนหมัดหมาเนี่ย
มึงยกตีนใส่ใคร
กูจะต้องเจ็บมึงไง
มึงเก่งมากเหรอ
กูเนี่ยนะสามารถจะกับมีมีปืนสักอันนึงกูจะยิงเบ้าตาแม่งให้กระเด็นออกมาเลย
มึงมึงมึงเข้ามาเลยดีกว่า
มึงอะมึงท้าใคร
โอ้ยมาดิมาดิมาดิ
มึงท้าใคร
มาดิท้ามึงอะ
มึง มึงท้ากูมึงผิดแล้วนะกูบอกให้
ทำไม ทำไม
อาวุธกูครบมือถ้ามันว่ากูตีมึงเนี่ยเอาตีนขึ้นมาบนน่ะ ฟันมึงอะหักแม่งทั้งแผงเลย
โอ้โห เก่งจริงมึงเข้ามาเลยดีกว่า
โว้ยกูแม่งเออกูจะทนไม่ได้ก็คือคนอย่างมึงแล้วมั้ง
มึงเข้ามาเลยดีกว่า
โอ้ย
มึงเข้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวแม่ง
มึงมึงเอามาดิเก่งจริงมึงเข้ามาดิ
กลัวแม่งเหมือนกันมึง
เอามา
มึงเข้ามา
ทำมึงอะมึงทำอะไรกู
โอ้โหเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แม่งดีนะไอ้ยิวห้ามไว้ไม่งั้นกูเละแน่
มา ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเขาแม่งงั้นแม่งไอ้ต้นตาย
นี่มึงแต่งไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนเนี่ยยิว
เขาแต่งให้เข้ากับดำดงไง
อ๋อ
อืม
ใครอะพระองค์เนี่ย
อันนี้เป็นเพื่อนใหม่
อ๋อ
เพื่อนพระองค์เข้าป่ามีเพื่อนด้วย
ใช่
ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรมึงอะ
ชื่อยิว
ชื่อยิว อ๋อ
ใส่รองเท้าให้ดี
ชอบชื่อยิวเหรออยากอยากเล่นลิเกไงชอบเล่นลิเกเหรอ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบเล่นลิเก
ไม่ชอบมึง
วันนี้เล่นลิเกเผื่อเขาให้ได้ตังค์เราได้ตังค์เยอะเราจะเก็บตังค์ไว้ไหมเก็บตังค์ไว้ เก็บตังค์ไว้ไหม
เก็บ
เก็บตังค์ไปทำอะไร
เทวลี
อ๋อกินกะหรี่สระบุรีกะหรี่ปั๊บอร่อย แล้วไปกับใครอ่ะ
เติ้ล
กูแล้วไปกับใครอีก
นุ
เออพี่ไม่ได้ไป
เฮ้ย
ไปคนเดียวเลย เดี๋ยวขอคุยกับผู้หญิงแป๊บหนึ่งนะ ได้ไหม
โอเคเพื่อน
อืม
โอ้ยโอเคเพื่อนซะด้วย
สวัสดีครับ
จ้าไม่ต้องสวัสดีหรอกจ้า
คุณชื่ออะไรเหรอ
ชื่อดำดง
ดำดง
ดำดง
แล้วดำดงมาทำอะไรที่นี่
มาหา มาหาแฟน
มาหาแฟนมีแฟนด้วยเหรอ
มีแล้ว
แล้วเจอแฟนของคุณหรือยัง
เหมือนจะเจอแล้ว
แฟนของคุณอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่แถวเนี้ย
ลองชี้ให้ดูได้ไหม
อ่ะ ได้
เล่น
เดี๋ยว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  นิ้วเป็นอะไรอ่ะ
มันชี้ตรงอื่นไม่ได้เลยจ้ะเพราะว่าเรารักเดียวใจเดียว มือมันไปเอง แต่ว่าอาไปชี้กด เอ๊ะอยู่ตรงไหนหน้าอยู่ตรงไหนหน้าอยู่ตรงไหนหน้าวันนี้มา มานี่มาอยู่ตรงไหนมามานี่มามานี่มา
นั่นนั่นนิ้วหรือชิเมโจไดอะ
เออชินเมนจะได้หน้าเหมือนมึงไหมล่ะเอาไหม
เป็นอะไรเนี่ย
แน่นอนเนี่ย
ยิ้มดิยิ้ม
อืม
ยิ้มหน่อย
แหม
ยืนยิ้มไหมยืนยิ้มไว้ ห้ามหุบยิ้มนะ ยิ้มยิ้มยิ้มไว้
เออ ฟันอื่นขาวดีนะ
อยากเล่นลิเก
อ๋อไม่อยากเล่นลิเก
ทำไมอ่ะ
แอลตังไปหมด
มันบอกไม่อยากเล่นลิเกแม่เอาตังค์ไปหมด
ดู
อืมแล้วแม่เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ที่กะหรี่
เที่ยวกะหรี่
โอ้
ก็นึกจะพูดก็พูดมั่วซั่ว ไปทำหาแม่งเที่ยวกะหรี่บ้าปะเนี่ย
ดำดงแล้วคุณมากลางป่าแบบนี้คุณไม่กลัวหรือไง
ก็กลัว
อันตรายมากมายเลยนะ
โอ๊ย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 
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้องอ่ะ
เสียงอะไร
ฟ้า
ฉันไม่เห็นได้ยินเลย
ได้ยินอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ฉันไม่ได้ยินหรอกนะเธอแกล้งหรือเปล่า
กลัวก็ไม่ได้แกล้ง กลัวฟ้าร้องมากๆก็ไม่ได้แกล้งเลยกลัวฟ้าร้องมากๆเลยว้ายว้าย
เธอนั่นแหละแกล้งแล้ว
ว้าย ว้าย กลัวฟ้าร้องมากๆ
สาธุ ถ้าฟ้าร้องจริงผ่ามันสักทีเถอะ
ผ่าใส่หน้ามึงเอาไหมเอาไหม ผ่าใส่หน้ามึงให้หน้าแหกแล้วไหมฝ่ายเอ้ย
ดำดง ถ้าเป็นแบบนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกหันหน้ามาแล้วกันจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ไอ้จ้ะ ได้เราหันไปเองแต่ถ้าหันไปแล้วเราก็ต้องคุยกันอย่างมีความสุข
ฉันจะเอ้ย
เฮ้ยนั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยทำไมหน้าเราเป็นแบบ
ไม่เอามา
ว่าแล้ว
นี้ปล่อยเธอปล่อยฉันปล่อยเธอปล่อยฉัน
ไม่เอาว่านี่